สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะมาอยู่กับเว็บ ดับไรนาวนะฮะเป็น เว็บขุดบิตคอยเว็บเดิมเลยนะ เว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ แต่ว่าจะจ่ายเป็นสกุลเงินดอลลาร์นะ เราก็สามารถไป exchange เป็นเหรียญอื่นได้นะฮะ ผมก็เคยถอนหลายครั้งอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะสอนแลกเป็นในส่วนของเจ้าตัว Dogecoin หรือว่า Bitcoin ด้วยนะฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะ ทุกครั้งที่ผ่านมา 24 ชั่วโมงนะครับ เครื่องขุดจะหยุดทำงานนะ เราก็ต้องกด turn on machine นะ ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วเรากดโอเคนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าจะลืมนะครับ เพราะว่าถ้าครบ 24 ชั่วโมง เว็บจะทำการส่งข้อความมานะฮะ ให้เรามากดนะ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ แล้วก็ตอนสมัครครั้งแรกจะแจกเจ้าตัว coin เนี่ย แจกมา 500 นะครับ เราสามารถซื้อในส่วนของ Machine เป็นเครื่องขุดได้นะฮะ จะซื้อในส่วนของเครื่อง Beginner ได้ จะซื้อได้1เครื่องนะฮะ เราก็มากดซื้อนะฮะ แต่ตอนนี้ผมซื้อไปแล้วก็จะเป็นการอัปเกรดเทนนะฮะ ก็จะเป็นเวล 14 นะครับ แล้วผมก็จะมาสอนอัปเกรดกำลังขุดด้วยนะ ตอนแรกผมมี 900 ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะอัปเกรดนะฮะ1ครั้งปึ๊บ ตัว coin ที่ขุดได้ต่อนาทีจะเพิ่มขึ้นนะฮะ ต่อวันต่ออะไรก็จะบอกตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีเป็นเครื่องขุดด้านล่างนะ แบบนี้ก็ไม่แนะนำให้ลงทุนนะให้มาทำเป็นสายฟรีดีกว่านะฮะ เพราะว่ามาเล่นฟรีได้เนาะผมก็ไม่แนะนำให้ลงนะ เอาไปลงอย่างอื่นดีกว่านะครับ ในส่วนของ Buy Coin ตัวนี้ก็จะเป็นการลงทุนนะ เรารับเหรียญฟรีได้ที่ Earn Free Coin นะฮะ จะเป็นไม่ว่าจะเป็นแบบสอบถามหรือว่าอะไรต่างๆนะฮะ ที่ผมแนะนำจะเป็น Offer Toro นะฮะ ตัวนี้นะ มันจะมีเป็นบอกเป็นเงื่อนไขนะฮะ ว่าให้เราเล่นนี่อะไรยังไงนะฮะ โหลดและเปิดแอปนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนมาก ก็จะได้ 325 coin นะ ประวัติก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่บางทีมันก็บั๊กนะ มันก็ไม่ผ่านนะ แต่ว่าส่วนมากก็ผ่านแหละ ของผมพอเสร็จแล้วจะเป็น complete นะฮะ หรือถ้าเรากดไปแต่ไม่ได้โหลดหรืออะไรยังไงเนี่ย มันจะขึ้นว่า clicked นะ แบบนี้นะ ในส่วนต่อไปนะฮะ จะเป็นการคลิกโฆษณาแล้วก็ย่อลิงก์นะฮะ เว็บไซต์นะฮะ ก็จะไม่มีนะ เพราะว่าผมกดไปหมดแล้วเมื่อคืนนะ ย่อลิงก์ก็จะเป็น short link นะฮะ แล้วก็มี survey ก็จะเป็น ในส่วนของการ เขาเรียกว่าไงแบบสอบถามนะฮะ แบบสอบถามก็จะได้ค่อนข้างเยอะนะ แต่ก็ ส่วนของพวกนี้ก็จะมีเยอะเหมือนกันนะฮะ มีให้เลือกเล่นเยอะแยะนะฮะ 5 หมวด 5 ค่ายนะ ก็ เลือกเอานะฮะ เราจะหาเหรียญฟรีจากไหนเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นประวัติการถอนเงินนะฮะ ไม่ใช่นะ ตัวนี้เป็นประวัติการเติมเงินเนาะ การถอนเงิน Exchange นะฮะนี่นะประวัติการถอนเงินอยู่ตรงนี้ ต่อไปล่าสุดวันที่ 17 นะฮะ เดี๋ยวผมจะถอนให้ดูด้วยเลยแล้วกันนะฮะ ตรงนี้ใส่อะไรก็ได้เนาะแล้วเราก็เรียก Faucet Pay นะฮะ กดถอนไป 0.02 ปึ๊บ complete แล้วนะฮะ เข้าไปดูนะฮะ Faucet Pay แต่ว่าคลิปผมจะตั้งว่าขุด Bitcoin ขุด Dogecoin นะ เพราะว่าจะดูน่าสนใจกว่านะ เดี๋ยวจะสอนไป Exchange ด้วยนะฮะ ตอนนี้ยังมีอยู่ ไม่ใช่ Exchange น่าจะเป็นการ Convert นะฮะ ตอนนี้มีอยู่ 0.0 นะฮะจะลองรีดูนะ ดูซิว่าเข้าหรือยัง เข้ามาแล้วนะ 0.02 นะครับ เข้ามาแล้วเนาะ จะไปสอนแลกเหรียญอื่นนะฮะ เข้าไปตรงที่หมวดหมู่การเทรดนะฮะ แล้วเราก็เลือก Coin Swap นะฮะ แล้วก็จะแลกจากในส่วนของ USD นะฮะ สมมุติผมอยากได้เหรียญ BNB นะ ผมก็แลก BNB นะฮะ กด back ไปฮะ ตัวนี้ก็จะบอกว่าเราได้เท่าไหร่นะ สมมุติอยากได้เป็น Bitcoin นะฮะ Bitcoin ได้ 56 ซาโตชินะฮะ เยอะอยู่นะ ตัวนี้ก็จะเป็น Dogecoin นะฮะ ได้ตั้ง 0.07 นะฮะ ก็ค่อนข้างเยอะนะต่อวัน ผมก็ได้ประมาณ 0.02 ต่อวันนะฮะ แต่ว่าผมอยากได้เป็นเหรียญ BNB นะ ผมก็แลก BNB นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ จะไปดูกันนะฮะว่ายอดเงินเพิ่มหรือเปล่านะฮะ เอาลดไปแล้วนะครับ เพิ่มแล้วนะ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ดอลลาร์ลดแล้วนะฮะ การเล่นก็ง่ายนะฮะ เราก็แค่หาเหรียญฟรีมา แล้วก็อัพกำลังขุดไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะได้เยอะขึ้นเนาะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่หาได้ไวก็คือการเชิญเพื่อนนะฮะ Affiliate นะฮะ ลิงก์เชิญเพื่อนจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปมาวางนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติที่ว่าได้เหรียญจากเพื่อนนะฮะ ตัวนี้คือคนที่สมัครนะฮะ Activate คนที่ No ก็คือคนที่สมัครมาแต่ไม่ได้เล่นนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาน่าจะเล่นกันไม่เป็นนะฮะ สมัครมาเยอะมากนะ แต่ว่าเล่นจริงแค่ 5 คนนะ ตัวนี้ก็จะบอกนะฮะ ส่วนใครสนใจก็สมัครเลยนะฮะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการล็อกอินรายวันเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ